การบำรุงกระดูกเป็นหนึ่งในการสร้างเสริมความแข็งแรงของร่างกายที่ทุกวัยไม่ควรจะมองข้ามนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราละเลยจนเข้าสู่ช่วงอายุที่มากขึ้น มวลกระดูกที่ลดลงจะทำให้กระดูกสูญเสียความหนาแน่น และอาจนำไปสู่โรคกระดูกบาง โรคกระดูกพรุน หรือบาดเจ็บกระดูกหักได้ง่ายค่ะ โอกาสของการเกิดโรคกระดูกพรุนของแต่ละบุคคลนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับมวลกระดูกขณะอายุ สามสิบ ปี และระยะเวลาของการสูญเสียมวลกระดูกหลังจากช่วงอายุนั้น ซึ่งพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตก็อาจมีส่วนในการสูญเสียมวลกระดูกด้วย เพราะฉะนั้นการดูแลใส่ใจเพิ่มความแข็งแรง และบำรุงกระดูกอย่างถูกวิธีจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูก หรือปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆ ส่งผลให้ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น กระดูกถือเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยพยุงให้ร่างกายของเราสามารถเคลื่อนไหว ปกป้องสมอง หัวใจ และอวัยวะภายในอื่นๆจากการได้รับบาดเจ็บ ช่วยยึดกล้ามเนื้อและทำหน้าที่ในการกักเก็บแคลเซียม ซึ่งโดยปกติร่างกายจะมีการสลาย และสร้างกระดูกขึ้นทดแทนกันอย่างต่อเนื่อง แต่พอเข้าสู่ช่วงอายุประมาณ สามสิบ ปี การสร้างมวลกระดูกใหม่มาทดแทนมวลกระดูกส่วนที่สูญเสียไปจะเริ่มลดลง และด้วยเหตุนี้การดูแลกระดูกเพื่อป้องกันโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคกระดูกพรุนจึงเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากโรคนี้อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตในอนาคตได้ค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนสามารถแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกัน นั่นคือปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น อายุ เพศ ประวัติทางการแพทย์ กับปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ อย่างการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรม น้ำหนักตัว การรับประทานยา หรือพฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งถ้าหากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในปัจจัยที่สามารถควบคุมได้เหล่านี้ ก็จะช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนไปได้ในเวลาเดียวกัน การบำรุงกระดูกเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงสามารถทำได้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารอย่างแคลเซียมและวิตามินดีเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกเป็นอย่างมาก ร่างกายควรได้รับแคลเซียม แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ตามคำแนะนำของสำนักโภชนาการกรมอนามัย ซึ่งแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ได้แก่ผลิตภัณฑ์นม ผักใบเขียวบางชนิด อย่างบรอกโคลี กะหล่ำปลี กระเจี๊ยบเขียว ถั่วชนิดต่างๆ เต้าหู้ ปลาซาดีน หรือปลาชนิดอื่นๆการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมแนะนำให้ทานครั้งละน้อยๆ ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อมื้อ หรือแบ่งเป็นมื้อเล็กๆ หลายๆ มื้อ จะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีกว่าการทานครั้งละมากๆ โดยการบริโภคแคลเซียมเพิ่มควรจะเป็นการบริโภคเพิ่มจากอาหารเป็นหลัก ไม่แนะนำให้บริโภคในรูปผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยกเว้นอยู่ในความดูแลของแพทย์ ส่วนตัวอย่างเมนูอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น น้ำพริกกะปิ ปลาทู ยำถั่วพู ผัดผักคะน้าน้ำมันหอย ลาบเต้าหู้ แกงส้มดอกแค แกงจืดตำลึง น้ำพริกกุ้งเสียบ ยำมะม่วงปลากรอบเป็นต้น ทางนี้เราควรจะรับประทานแคลเซียมร่วมกันกับวิตามินดีนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก โดยแหล่งอาหารที่มีวิตามินดีสูงได้แก่ ตับ ไข่แดง น้ำมันตับปลา เนื้อปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู หรือเห็ดบางชนิด เช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดหอมสด นอกจากนี้ผิวหนังสามารถสร้างวิตามินดีเพิ่มขึ้นได้จากการได้รับแสงแดดอ่อนๆทุกวันในตอนเช้า หรือตอนเย็น อย่างน้อยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งค่ะ นอกจากแคลเซียมและวิตามินดีแล้วการศึกษาก็ยังพบว่าสารอาหารหลากหลายชนิดมีความเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกระดูกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี หรือวิตามิน เค แร่ธาตุอย่างโพแทสเซียมและแมกนีเซียม รวมไปถึงสารอาหารหลักต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก จึงควรจะรับประทานอย่างหลากหลาย ครบทั้งห้าหมู่ ไม่ควรจะละเลยการรับประทานโปรตีน และไม่ควรจำกัดปริมาณการรับประทานอาหารต่อวันจนต่ำเกินไป เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อความแข็งแรงของกระดูกได้ค่ะ การออกกำลังกายถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและบำรุงความแข็งแรงของกระดูก การออกกำลังกายที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ได้แก่การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก เป็นเวลาอย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบอื่นๆ ก็จะช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกที่เกิดขึ้นตามวัยได้ ทั้งนี้เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วควรจะยืดเส้นเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้แก่ร่างกายด้วย ตัวอย่างของกีฬาหรือกิจกรรมที่ช่วยบำรุงกระดูก คือการวิ่ง การเตะฟุตบอล การเล่นบาสเกตบอล การเล่นยิมนาสติก การตีแบดมินตันหรือเทนนิส คาราเต้ เทควันโด เต้นแอโรบิก ต่อยมวย เดินเร็ว กระโดดเชือก หรือแม้แต่การเดินขึ้นลงบันไดก็ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามผู้ที่มีภาวะกระดูกบาง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการออกกำลังกาย เพื่อให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยค่ะนอกจากนี้ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานยาเพื่อลดความเสี่ยงของกระดูกเชิงกราน และกระดูกสันหลังหักได้ ซึ่งผู้ป่วยจะต้องรับประทานวิตามินดีและแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกไปด้วยในเวลาเดียวกัน ส่วนสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงหากต้องการบำรุงกระดูก หนึ่ง การสูบบุหรี่ เนื่องจากนิโคตินในบุหรี่นั้นจะไปขัดขวางการนำแคลเซียมไปใช้ ทำให้ร่างกายนำแคลเซียมไปใช้ได้ลดลง สอง เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ และทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้แอลกอฮอล์ก็ยังทำให้เกิดการสลายกระดูกเพิ่มขึ้นด้วย สาม เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่นชา กาแฟ เนื่องจากสามารถทำให้มวลกระดูกลดลง จะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น สี่ ยาสเตียรอยด์และยาลูกกลอนมีผลทำให้เกิดกระดูกพรุนมากขึ้นได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากพบว่าตนเองเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน เช่นผู้ป่วยโรคพิษสุรา โรคอะนาเล็กเซีย โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ โรคมะเร็ง โรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง โรคตับ โรคไต โรคแพ้ภูมิตนเอง กลุ่มอาการคุชชิง และภาวะไทรอยด์เป็นพิษ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อบำรุงกระดูกอย่างเหมาะสมค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ